หมาป่าลืมตาค่ะ หมาป่าหลับตาค่ะ เซียลืมตาค่ะ เซียหลับตาค่ะ เช้าแล้วทุกคนลืมตาได้ค่ะ
Hi morning
ตาเนี้ยชิวๆเป็นด็อกเตอร์ที่เกี่ยวกับการวิจัย อืม งั้นนี่ก็เป็น professor อะที่คุมด็อกเตอร์อีกทีหนึ่ง เราแพ็กก็เป็นแหละไรเงียบเชียร์
นี่เป็นชาวบ้าน ชาวบ้านปกติ
ชาวบ้านเลยแค่นั้น
แค่นั้น
โอเค เอาจริงนะ นี่ว่าชิวๆเป็นรอบเนี้ย เหตุผลคือ ไม่รู้อ่ะ ก็มึงดูล็อกแรกล็อกแรกอะดูแบบตั้งแต่ลืมตามึงดูแบบอยู่ไม่นิ่งอะ
เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดให้เนี่ยวิเคราะห์ในแบบของเนี้ยที่นี่ดูเกมมานะ คือนี่คิดว่าชิวๆไม่ได้เป็นหมาป่า
นี่แหละคนดีตัวจริง
เพราะว่าถ้าเกิดชิวๆเป็นหมาป่าชิวๆจะเล่นอีก way หนึ่งซึ่ง
ถูกแพ็คฉลาดมาก
ไม่ใช่ way เนี้ยก็เลยคิดว่าชิวๆอาจจะเป็นคนดี ส่วนซินดี้อ่ะเนี่ยคิดว่าซินดี้อาจจะเป็นหมาป่า เพราะว่าในรอบเนี้ยซินดี้พยายามเบี่ยงเบนความสนใจให้ไปอยู่ที่ชิวๆ
คือไม่ได้เบี่ยงเบนแต่มันเป็นจริงๆเว้ยแพ็ค
เพราะว่าเหมือนพยายามแบบผลักหน้าที่ความเป็นหมาป่าให้ชิวๆอ่ะจะได้แบบ